ไอ้ฮิว
กินแม่ง กินแม่งร้องขึ้นมารู้เรื่องแน่
ไม่ได้ร้องง่ายขนาดนั้นหรอก
ตายเลยแต่ถ้ามึงร้องเทพสามตาย
หนึ่งเฮียกูเฮียเฮียเบนซ์ลำเลย
ปิดไมค์หัวเราะไอ้
ก็ไอ้เฮียไปฮ่อฮ่อฮ่อลั่นไหนเฮียว่า
กลัวโชว์หายใจไม่ทันแน่พี่บิ๊ก
เออ
เหมือนไอ้โดงเฮีย
อย่างเงี้ย
เวลามีหมูอยู่ตลอดเวลาเฮีย
อย่าว่าโดงดิ
เหมือนเอา
ไอ้กี่เล่นไอ้กี่เล่นเต็มที่วัวแม่ทัพมาแล้วเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยหมอไม่ยิวไว้สายกูไม่แดงเนี่ย
เหมือนเอา
ปกติปกติกูก็เล่นเต็มที่อยู่แล้ว
เหมือนเอาคา
แต่ไม่
กิจมูกไว้ไอ้ยากิ
อ๋อเหรอ
เล่นเต็มที่ตลอด
หายใจทางปากเลยหายใจทางปาก
เออเหี้ยเดี๋ยวเข้าใหม่
เอ้ยลิมิตไม่เอาหมอฮิวอ่ะจอมใจนายผัวเนี่ยสัตว์
เดี๋ยวเขารู้เป็นคนอ้วน
โกปั้นนะ
ติดปั้นครับติดปั้นครับ
ปั้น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  ปั้นปั้นปั้น
เฮ้ยใครตั้งนาฬิกาปลุกไว้เหี้ย
เฮ้ยใครมาตั้งนาฬิกาปลุก
ว้าวอีบี
ใครมาโชว์ดีมบอม
โอ้โหสะท้อนไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่ตีแล้ว
แบแบ็คมาว่ะแบแบ็ค
ไอ้บอมคำราม
ใครก็เดี๋ยวผ่านเรือห้าร้อยนั่นให้หวะ
บอมคำรามไปยังวะ
ยังยังยัง
ชายหรือหญิง
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยมีพิมพ์มาเพิ่มเหรอ
ไอ้เหี้ยปานต้องตีหมอเหี้ยเอ้ยติดที่ไหนหนาวะ
อ่ะอ่ะอ่ะเขาบอกให้ปั้นไอ้เฮียนี่เอาอีกแล้ว
ผมแบบไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมีพิมพ์มาเพิ่มอ่ะโคตรแม่โคตรแม่
แม่วะโคตรแม่มาวะ มันเห็นเนื้อยากิมา
ไอ้เหี้ยนี่มันง้างง้างกูง้างกูสับหน้าแม่
เลยเอาโคตรแม่วะยากิ
เอาคนแม่มาลอยๆอ่ะน่ากลัวจัง
ตัวแม่แต่หน้า
เฮ้ยบังบังเอาเหรอ
เอาบ้างบ้างบ้าง
ไอ้แดนแดนไอ้แดนแดนไอ้แดนจะไปคุณใครวะเหี้ยเฮ้ยคุณไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
ไปคุณได้ไงวะ
เกม
เออโอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยลูซิโน่เห็นนะกูวิ่งกลับไอ้สัตว์วิ่งกลับไปหาใครด่าร้อยสี่เหรอ
มันตีปั้นมันตีปั้น
ไม่มันวิ่งมาทางนี้เว้ยแล้วมันไม่วิ่งกลับไอ้สัตว์
เจมมารถเกาะเจม
เร็วตั้งหลัก
เห็นหน้ากูอยู่ตรงใดวิ่งกลับไอ้เหี้ย
เอ๋เบบี ไอ้หมัดก๊อตไอ้หมัดก๊อตไอ้สัตว์ไปไปพ้นตีกู
สวยเจมส์
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เงียบปะ
เหี้ย
ปั้นปั้น
ไอ้ดาบไอ้ดาบมาไอ้ดาบมา
ดีเงียบ
เฮ้ยเจม
ซอยปั้นหน่อยมันมาแล้ว
กลางตัวกลาง
แล้วมาแล้ว เรียบร้อย
ไอ้เต้าธนูไอ้ โอ้ยกูอีกแล้ว
ไอ้วะ
เตะกูอีกครับ
ไอ้ตีวะอีเหนือ
โอ้โหเฮียติด
เกาเอง
โอ้ยเฮียสะท้อนภูผาไอ้สัตว์
ปลามันออกพอดี
มันไล่มาแล้วนะกล้ามันไล่มาแล้ว
มันไม่ไล่พี่มันน้ำแล้ว
ตีปั้นพวกเวนพวกหน้าผี
เออเล่นดีๆดีแบบ
ผลปั้นให้โป๊กเบ๊โบ๊ะแบ๊
ปั้นมันแตกแล้วอะ
โบ๊ะแบ๊เออ
สวยสวย
ไหนวะ
ตอนนอนตอนนอนสวย
เอา
ทำไม
อะไรคือเกิดมาแล้วตีบวกสิบสองไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เจียวยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่
เอ้าใครตีมาสาวเหนือโอ้โหกูตายเลย
พี่เจียวรอผมด้วย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยฮัลโหล
มึงทำอะไรอะไรมา
เอ๋ตันเอ๋
มันดีบัฟว่ะพี่เจียวว่าไงวะเออว่าไงวะ
เฮ้ยเข้าไปดิตีตีบ่อน้ำมันมัน
ไปเยี่ยงเขาให้
ไอปอน่าจะอยู่ข้างในแหละไม่ต้องเข้าไปหรอก
ไม่กูอยู่ข้างนอกอยู่
ไม่ได้อยู่ไม่ได้เคยออกมา
พี่กูตีหายไปดีสามหมื่นสามไม่ล่วงไอ้สัส
ไม่ตายหรอก
เกิดมาตีก่อนจะวิ่งอีพวกเหี้ยตีปั้นก่อนพวกหน้าหี
ไม่กูก็สามหมื่นสามบอยเบน
อ๋อต้องตีสามหมื่นสี่
ไอสัตว์เล่นดีบัฟส้นตีนจริง
ๆเฮ้ย
ดูปั้นด้วยนะดูปั้นด้วยนะมันเกิดแล้วเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ตี
ปั้นเกิดยัง
แล้ว cover cover ปั้นมัน
ธนูหลุดธนูพี่ปอหลุดไปแล้ว
ๆกี่ไหมหรือใคร
อ้าวไอ้เหี้ยกลับมาคากิอยู่แล้ว
อากิ
น้องคากิ
จูยุบจุบจูยุบจุบจุบจุบ
ทำไม
โอ้ย
มันลืมฮิวเหรอ
เออกูลืมปั๊ม
ปอวิ่งวิ่งเข้าไปในบ้านฝั่งขวาปอเยอะเยอะ
ซ้ายล่างครับบอสเกิดเอ้ยปั้นเกิด
เกิดเกิดระวังแย่แย่นะแย่นะแย่นะตาเหลือนะ
ปล่อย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 
กูพิษไว้แล้วไง
เป็นหมออะไรหมออะไร
อย่าคลิกนะกูไปละกูไปแล้ว
โอ้ไปเหมือนกันเหี้ย
โอ้เหี้ยใครตีกูอ่ะ
นี่
อุ้ยสวย
นี่
ไอ้สัตว์
ตีบ่อน้ำมันวัว
เสือไปสะท้อนตอน
ล็อกไม่ได้ว่ะ
เอ้ยพี่เจียวฟันเป็นร่วงหมดเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็ตี
เพียงมันวางแล้ว
ตีกินเราตีแบบสักหมื่นหนึ่งรัวๆดีป่ะ
ต่อยเลยดีกว่า
ตีเขาให้ตีเขาให้สัตว์อ่า
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ปันซ้ายปันซ้ายปันซ้าย
ลาซาด้าเราแล้วระวัง
อ้าวอีเวน
สลาด้าสลาด้ามาเลย
ลาด้า
เฮ้ยเฮียแล้วกรอบ
เฮ้ยนานนานมองเยอะธนู
ปั้นซ้ายล่างครับ
อย่าตีมันนะอย่าตีมันนะ
ไอ้ก๊อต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 
ไอ้ท่าหมูไปโดนมันก็พอ
ก๊อต
เรียบร้อย
ไม่โดนอะไรตาย
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
สมหน้าเฮีย
ไม่โดนอะไรตายวะเมื่อกี้ไอ้โจ้อะ
น่าจะโดน damage รวม
ไอ้โดง
รวม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฮียพี่นี่กูสามหมื่นสองเองอะโดงแรงกว่านี้โอ้
เฮ้ย แก๊ส
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมัน
ไม่ถอนไม่ถอนไม่ถอน
โอ้โหไม่เหลือให้กูกินเลย
วัดวัดองศาไปแล้ว
ออกดีออก
ออกนี่
ลาซาด้าลาซาด้า
ลาซาด้ามาดิ
น้อยโดง
เอ้ยเดี๋ยวนี้ธรรมะมันเกิดในบ้านธรรม
แอร์เข้าบ้านแอร์เข้าบ้าน
เฮ้ยสะท้อน
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
พี่เบนซ์
ปั้นซ้ายปั้นซ้าย
ไอ้ยิมอยู่ไหนอะ
อะไรอยู่ในบ้าน
อย่ามันเจมอย่ามันพิษใส่มันพิษใส่มันเจมพิษใส่ปั้นให้มันโดนมัน
โอ้โหเหี้ย
สวยแค่นั้นแหละไม่ไม่กูตีปั้นอยู่อ่ะไอ้เจมเป็นไรวะกึกกึกกักกักไม่ได้จับนานเหรอ
ปกติเล่นอภินเหรอ
เฮ้ย
ด้วยด้วย
เจมมึงปิดไมค์อยู่ไอ้เวน
เฮ้ย
โหบังโหบัง
พื้นที่เยอะพื้นที่เยอะ
ผมก็พูดตั้งนาน
เออ
ขอขอขอ
กูว่า
สวยสวย
เย้
กินปลาได้ไหม
ผมก็พูดคนเดียวสละ
พี่ฟอขอ
แอคเลยครับแอค
ขอบ้างขอทำสกอร์หน่อย
ไอ้ยิมไม่เหรอ
เฮ้ยชิบหาย
ไปละกูไปละ
แรงกว่านี้
วิ่งไล่
โด่งแรงกว่านี้แรงกว่านี้โด่ง
มาช่วยแล้ว
เยี่ยมจะบาจะบา
โอ้ยโอ้ย
เข้ามา
ไอ้เชี่ยมันไปไหนกันหมดวะเนี่ยสัตว์
จะบา
โอ้โหราคา
กูเอง
เนี่ยถ้าหมาทำให้เลือดลดหายไปโคตรเยอะเลยว่ะ
ป้าตีป้า
หมา
ใช่
ปานัน
ตีป้านนี้ตีป้านนี้
เอ้ยแอร์แอร์แอร์เข้าบ้านแอร์เข้าบ้านแอร์เข้าบ้านโอ้โห
ตาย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 
ปันสายล่างครับ
เฮ้ย
อย่านะอย่านะกูวิ่ง
ไปละไปละ
กูไปก่อนกูไปก่อน
ไปก่อนแล้วกูหนี
อย่าตีก็ตี
เฮ้ยขอตี
ไอ้เจมมาช่วยแล้ว
บูบ้าบูบ้า
อุ้ยโอ้โหทำไม
อะไรวะ
โอ้โหอีสัตว์หายไปดิ
ไอ้เจมเออ
หมดแรง
หายไปดี
หายไปดิเออหายไปดิโอ้โห
บางเล่นนูไม่ลงบางเล่นนูไม่ลงกลับไปเล่นโนโฮเฮอบาง
เฮ้ยข้ามันนี้เบบีดอ่ะ
เบบี
เออสะท้อนสะท้อน
ปานด้านเนี่ย
ไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง
โอ้ยเหี้ย
สะท้อนใคร
สะท้อนหน่อยขอท้อนหน่อยเออ
หน้าความกันหมดโอ้โหหน้ายุ่
คิมทำไมมันเงียบเงียบไว้คิมอ่ะ
ไม่พี่
ไม่ enjoy เลยวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ที่ฟังฟัง
มึงเล่นแรงเลยเว้ย
เกิดหมอหน่อยพี่เกิดหมอหน่อยพี่เกิดหมอหน่อยพี่พี่
ไอ้เหี้ยตบหน้าแม่ง
ไอ้ช่วยด้วยข้างหลัง
ผม
โดนเบเบดผมโดนเบเบด
ไอ้เหี้ย
ยังโดนปั๊มอยู่
ไอ้เหี้ยเนี่ยอันนี้ง้างก็ดีไอ้สัตว์เออง้างจริงด้วย
ใครนอนข้างกูน่ะ
โอ้โห
ถอนโอ้โหไม่ถอนขวยเฮ้ยกองไม่ออกบ้านแล้วเหรอวะ
ทำแดงเปล่า
มาทำแดงมาทำแดง พี่ปอผม support พี่อยู่พี่ปอผม support พี่อยู่เสมอ
มองตีโรงพยาบาลมันยังเนี่ย
ตีอยู่เดียว
เออดาบนั้นขึ้นสนอง
โอ้โห
พี่ปอเอเนฟี่พี่ปอเอเนฟี่
โอ้โหว่าแล้ว
เออวางไปกำลังไปกำลังไป
ไม่น่าเข้าเลยวะ
กูแทงมันไม่ถึงนะน่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแต่กูตาย
ไม่น่าโดดเข้าไปเลย
มาทำอารมณ์อะไรกลาง
ล็อกกูไอ้สัตว์อย่ามาล็อกกูอีเวนไปไกลส้นตีน
แปรแปร
พี่กีเมาพี่กีเมาช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตายตาย
แรงกว่านี้แรงกว่านี้
ตายตายสัตว์
พวกมึงอะ
หมายถึงพี่กีมาตีแรงกว่านี้
เออ
มาตายแล้วไอ้เหี้ย
ปันปันปันยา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 
พินเต็มเลย
ไม่พิษมันไว้พิษมันไว้เราเราท่าหมูเอา
เราตีปั้นเอาเราตีปั้นให้ซ่าหมูไปโดนเอา
บูไปเอาดีเอาดีเอาดีบกบะบกบะไปดิ
โอ้โหใครอ่ะผมตื่นแล้วไอ้เหี้ย
ไอโซ
ไอ้เหี้ยก็เสร็จมัดรอบนี้กูคู่เสร็จมัดแน่ๆจริงๆด้วยไอ้สัตว์
เบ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 
ไปถูมันดิ
เออ
เฮ้ยตาลีทอนเยอะอยู่นะ
คือมันเอาส้นตีนเหรอพี่เมื่อกี้
ไอคิมไอคิมแทงมันนุ่ม
แทงหมอ
ไอ้ก๊อตโอ้โห
โอ้โห
แปด
เอบีบีบุ๊อุ้ยอย่าล็อกกูไอ้สัตว์อย่ามาสนล็อกกูเหี้ย
เฮียผมโดนดาบนั้น
ผมแช่
อะไรอะไรเฮ้ยวะลาซาด้า
มันสาบแช่ไม่ติดเหรอ
ไปแล้วไปแล้วเหี้ยอย่ามายุ่ง
โอ้โหโดนทอน
กูไอ้ดาบเวน
เฮียลูกแก้วกูหมด
ไอ้เหี้ย
เฮียใครจะเอาสกิลใครจะเอาสกอร์ก็เอาเหอะเฮียกูไม่ไปแล้วกูเหนื่อยเฮีย
ลูกแก้วกูหมดนี่ไงกูแทงจนท้อนไปเลยเฮีย
พี่เบนซ์ไปฆ่าคนพี่เบนซ์อยู่กลางแมปแบบไปฆ่าคนเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอย่านะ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 อย่า
สนใจ
กูว่าแล้ว
เกิดยังปั้นเกิดยัง
กูบอกว่าอย่า
ตายแล้วปั้นแตกแล้ว
อย่านะไม่มีจริงเหี้ย
อย่านะแต่ว่า
โอ้โหหน่อยเดียวใครเข้าบ้านได้ฝั่งซ้ายเยอะครับหมอสามสี่ตัว
โอ้ยกิมช่วยกูช้าเกิน
อุ้ยแบกแบกเหรอหิวเลยหิวเลยหิวเลย
แดนแดนฟังไงแดนง้างมีครับง้าง
หมุนไปสองหมื่นเก้าไม่ตาย
มันพิษหมื่นอยู่นะแอร์
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครไล่เราไหมสัตว์เห็นแบบ
เหนื่อยวะ
เป็นไรวะเบน
ไอ้เจไม่ออก
ไม่มีตัวให้ตีเลย
ปียะนั่นไงผมหน้าแม่ง
ใช่ตัวเอง
โอ้โหติดพิษอยู่ไอ้เหี้ย
แต่รถ
หายไปดีหายไปดีหายไปดีสัตว์หายไปดี
ลูกแก้วไม่มี
โอ้ย
ที่ตีปั้นนี่คือลูกแก้วกูหมดไอ้สัตว์
โอ้ย
ใครตีมันวะไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเอง
ไอ้กูตายเฉยเลือดสามหมื่นไม่พอไอ้เหี้ย
โอ้โหเศร้าอ่ะไม่ถอนถอนลูกถอนดิลูกโอ้ยถอนดิลูกส้นตีน
บ้านมีตัวมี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 ตัวนึงอ่ะ
กูจะไม่ตายกูจะไม่ตาย
ตียังไงวะเออแตกแล้วแตกแล้วเอ๋แตกแล้ว
เออ
ไปจ้าไปจ้าไปจ้าว้าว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 
โอ้ยเหี้ย
ตายหมดไอ้เหี้ย
เลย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 รวย
ว้าวว้าวว้าว
ป่วยเอ้ย
โอ้ชื่อสามตามาโดนใจ
เอา
รวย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 
ไอ้เหี้ยมันเอา damage มาจากไหนเนี่ยอยู่ดีๆวิ่งมาสวนกูหมุนกูแตกอ้าวเหี้ยนี่เรานำอยู่เลยเนี่ย
นำนี่ไม่เยอะนะตอนแรกเยอะ
โป๊กไอ้สัตว์แข่งโป๊กแข่งโป๊กเลยล็อกกูมาล็อกกูไอ้สัตว์ไปแกทุกตีนอย่ามาล็อกกู
เฮ้ย
เกิดมาก็ตาย
พี่ได้แล้วเอาดิสวย
เกิดมาก็ตายมีสองตัวยืนอยู่
ครับ
ฮะ
ขอหมอหน่อยเออขอหมอหน่อย
กูก็ตายวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้บังดิบังดิ
เว้ยหมอหมอลิมิตแม่งหลุดอะดิเฮียเอ้ย
เออดิ
เต็งเลย
มันเกิน
มันแม่นหรือตัว
แอแอบ้าน แอบ้าน
ได้ยังไงให้หมอให้หมอหลุดไว้เฮีย
เออเล่นยังไงหมอหลุดวะ
แม่
นี่ที่รอเลยอยู่ดีสัตว์
เล่นยังไงให้แม่ทัพหลุดนี่เฮีย
นั่นแหละดิ
แต่มันไล่มาแล้วนะ
เฮ้ยสาวเหนือ
แต่ยังแต่ยังแต่ยังไอ้ในบ้าน
เล่นมาไล่อะไรจริงเฮียเล่นดีๆตีปั้น
โอ้ยเฮียเฮียเฮียแปะแปะเข้าให้เอาแปะเข้าให้เอาแปะเข้าให้ไอ้เฮีย
โอ้โห
ที่กูเลยหมอสองเลยสัตว์โคตรช้า
เออเหยียดแม่เอ้ย
ปั้นปั้นปั้น
โซนปั้นเรามันโซนปั้นเรา
กูตีอยู่กูตีอยู่
เราต้องกวนปั๊มคืนเว้ย
ลูกแก้วไม่
โอ้
ยาสาวเหนือ
ไอ้
โอ้โห
ตะแซะโอ้โหเฮีย
โอ้โห
แม่
ตายเค
ไม่มีไม่มีแดงเลยจัดเลยวะ
กูว่าแล้วกูไม่ได้เดินเข้าไปเลย
เบนซ์มึงเห็นตรงนี้ป่ะเบนซ์
ไอ้สัตว์กูไม่น่าแย่ขา
ไปดิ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 
เอกเอกพีทเอกกูบอม
อ้าวไปไป
ไอ้สวยจ้า
น่ากลัวจ้า
เอกพีทเอกพีทต่อเอ็นฟี่กูบอมตายหมดตายหมด
เอาโซ่ทำไมมึงล่วงไปตรงนั้นนะ
ง่วงพี่ผมง่วง
ไอ้เหี้ยบ้านแรกมันยังไม่แตกเลยเนี่ยเหี้ยทำไม
บ้าเหรอ มันเดินไปอยู่ฝั่งนั้นหรือเปล่า
พ่อมึงสะท้อนภูผาไอ้สัตว์
โอ้บ้าน
มาแล้วแอะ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 เข้ามาแอะเข้ามา
บ้านนี้ยังตีอยู่คนเดียวไอ้สัตว์
แอะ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 เข้ามาในบ้านครับพี่พี่เก็บไม่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผิดดิไป
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ไอ้เหี้ยกูกำลังกระโดดตี skill หวยอยู่กูก็ล่วงตุ๊บไอ้เหี้ย
โอ้โห
อีกรอบอีกรอบ
โอ้ย
อุ้ย
พิษหมื่นสอง
โอ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเกิดมาตายเกิดมาตายฮะ
ใครตีโจ้วะ
ไม่ใช่เหี้ยของไอ้ลาซาด้าเมื่อกี้
เหรอ
เออ
มันเห็นคอยโจ้ด้วยนะ
แสดงว่าทั้งคู่
แอะแปะแอะร่วงมาดีตายุดยุดอย่ามาใกล้กูเอ้า
มาช่วยแล้วเบน
ตายปะ
ตายแล้วตายแล้ว
สวย
นี่
สองพัน
วิ่งจะเข้าบ้านอะไรเฮีย damage ตามตัวได้ไงวะ
ก๊อต
แรงกว่านี้ก๊อตแรงกว่านี้
เฮ้ยเหี้ยหมัดแว้นเหรอหมัดแว้นที่ไม่ใช่แว้น
อุ้ย
ว้าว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 ไอ้เหี้ยไม่ว้าวว้าวว้าว
กูไม่ได้ทำอะไรนะไอ้สัตว์
ว้าวว้าว
เนื้อความเลยนะเบน
นี่กูนะไอ้เหี้ย
ไว้กูตีบทสิบสอง
โอ้ยเกาะแตก
เฮียสกอร์คิวไปเดี๋ยวว่าเฮียเฮีย
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยง่วงก่อน
ตาย
โอ้โหเหี้ย
เอาน้องโด่งน้องโด่งโด่งโด่งน้องโด่งน้องโด่ง
น้องโด่งน้องโด่ง
ภาพไหนคือสนอง
เพื่อนเพื่อนเรียก
หายไปดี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 เนอะ โอ๊ย
เอาก่อนนี้ก่อนไม่น่าแดง
โอ๊ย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 
เฮ้ยอย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจมันกูบอกแล้วเอก
ตัวก๊อต
มันไอ้เหี้ย
สวยสวยสบายสวยจ้า
ไม่ไหวเหี้ยไอ้
ใครอดใจไหว
กูบอกอย่าตีปันกูบอกอย่าตีผินกูบอกอย่าตีผินตัดเป็นคนตี
ไม่ไหวเหี้ยเอกเลยพี่
มึงนี่ส้นตีนจริง
มันกูจะไปยึดมัน
หายไปดิหายไปดิไปไหนนะ
โอ้ยเออเข้ากูเหรอไอ้เหี้ย
เราจะได้
สามแท่งในรูเดียวรู้จักป่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยเกิดมาเต็มเลย
ของแท่งในรูเดียว
อดใจไม่ไหวเอกบอกไอ้สัตว์เอ้ย
โ
อ้
ตอนแรก
มันจะจบแล้วไอ้เหี้ย
กูกับเอกเหมือนอารมณ์แบบยืนมองอยู่ว่าใครจะตีมันวะเหี้ยแบบเฮ้ยมึงเอาดีมึงเอาดีทว่า
มึงดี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 
ไอ้สัตว์ช็อตวัดใจเหรอ
เออสักพักของไอ้ดาเมจใครก็ไม่รู้ไม่ได้ล่วงคู่มึงนี่
ไอ้เหี้ยเห็นจังๆเลยไอ้เหี้ยเอกแม่งดึบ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 ไปหมุนแปะไอ้เหี้ยท้อหน้าแหกไอ้สัตว์
เฮ้ยโผล่ไม่ลงเหรอวะ
ไอ้เหี้ยไม่พิมพ์อะไรเลยเหรอธรรมะโห
โผล่ขาดวันนี้แพ้สามรอบเลยนะครับ
แป้นมาเปล่าวะ
เฮ้ยพิมพ์
โพน่าจะเล่นตัวอื่นโพน่าจะไปเล่นตัวอื่น
แพ้วอแล้วก็พิมพ์อะไรเนี่ยดีวะเฮ้ย
ชี้ผมลืมกดไว้
โอ้โห นี่มึง